สวัสดีค่ะวันนี้ อยู่กับทอไหมนะคะ วันนี้น้องทอไหมจะพามาเก็บบักยางด้วยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บบักยางเลยนะคะ อยากกินของอย่างอยากเขาปลา ใช่ละตา
ต้นบักยางแต่คือบ่เห็นหน่วยมัน วันนี้มีแต่หน่วยดิบ กลมๆนะ
ใช่อ่ะโอ้น่ะ
นี่หน่วยดิบมัน อันนี้บักพอกเด้อนี่บักพอก
ให้ให้งัวกินได้บ่
หัวหัวมันมากินก็ไป
อันนี้ก็ต้นบักยางบ่แม่อิ๋ม
เออหน่วยดิบบักลายหนึ่ง เจ้าเขาคือบ่ได้กินหน่วยสุกจะหน่วย อันต้นว่าแล้ว
เป็นว่า
เอามันมันโลนหมดแล้วบ่สู
มีคนเก็บไปหมดกินดอกแม่อิ๋ม กินเห็ดไปเอาไป
มาเก็บบักยางสุกก็ได้แต่พ่อแต่บักยางดิบ นี่ บักยางดิบ ยางดิบไม่แต่หน่อยหน่อยนี่ ปล่อยไอ้แป่นี่ หน่อยหน่อยนึง มันโลนหมดแล้วที่นี่หน่อใหม่เนาะ
สงสัยมีคนเก็บไปหมดแล้วมั้ง ขอถึงกล่องเป็นไงบ่
หน่วยดิบ
เอ้ยมีขโมยบ่เนี่ย
นี่สุดป่าแล้วเนี่ยไหม ถ้าวิทย์จากนี้บ่มีก็หมดแล้วเด้
แม่อิ๋มเอ้ยแม่อิ๋มบ่หนาเลย
มันก็คือมันนะคือบ่มีหน่วย
อืม มันไปเรื่อยๆมันไปไม่ถึงเลย หมดใจขึ้นขาหมิมอ่ะนะ มันใจสีเขา
เดี๋ยวเขาพอหน่วยสุกแล้วหน่วยนึงสีเหลืองๆกันไหม
ใส่
อันนั่นเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง
บ่ สูง
นั่นนั่นนั่น
สูงสูงนั่น
นี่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  นี่เขาพอหน่วยสุกแล้ว
อีหลีไปไปเก็บดิอิ๋ม ตายน่ะว่ามันไม่ใช่หรอไหมล่ะ
เบิ่งไม่อิมสิใจข้างหนึ่งไหมหาเก็บเลย โอ้ยหุ่นก็มีอยู่ข้างแท่งเงิน
อีหลี
นี่ไม่มันเงินนี่พอดีไง ไม่ไปยืนบังกล่อง นี่ไหมหน่อยนึงน่ะไปเก็บนั่น
ใช่ใช่ใช่
เก็บลาไปใส่กล่องเลยนั่นมันเหลืองง่ายไป นั่นนี่บอก เออ ไปเก็บไปให้มันอย่าเอาจะห้างยางใส่มือเจ้าของเลย
จังซี่เก็บได้แล้วเด้อ
คนนี้อยู่ห้องเทิง
ได้แล้วหน่วยหนึ่งนี่
มันไม่ถึง
ได้แล้วเด้อนี่ กำลังต่อยอยู่ เก็บได้บ่เก็บได้บ่
อ่ะนั่นรู้แล้วไหม
สองหน่วยละเด้อจ้าสองหน่วยแล้ว สองหน่วยแล้วสองหน่วยแล้ว
ไหนเฮียอีกแล้ว
สามหน่วยอีกแล้วเด้อสามหน่วยสามหน่วยนี่เห็นบ่สามหน่วย คิดว่าสีบอมี่เด้คิดว่าสีบอมี่แต่ว่าผันมี่โชคดี แม่อิ๋มต่อยไอที่ตอนนั้นน่ะน้ำที่ล่ะ
เออเดี๋ยวจะไปต่อยอยู่นี่ไม่เก็บหน่อยสักก่อนนี่
หน่วยที่สี่ เห็นบ่เห็นบ่หน่วยที่สี่นี่
มันมีใหม่พอดีสงสัยเขาจะมาหา
ต่อไปหน่วยที่ห้าไหม
นี่สิหันก่อนแล้ว นี่ต้นนี่ก็มี เห็นบ่ นี่ไงนี่ไง <laughs> พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขามาต่อยกัน สูงโลนนั่น
แม่อีมไหมเอาบ่ได้
เดี๋ยวจะเอาใบใบเขาจะเอาใบตองอยู่
ได้บ่
ว้ายอาจารย์มาเถอะ
ฮะ
ได้แล้ว เอาใส่ใบตองสิ
ไม่มีใบตองอยู่ตรงนี้อยู่ โอ้
เอาใบตองใบอันนี้
เอาใบใหญ่ๆเด้อ
นี่ ยางเฮา เห็นบ่มาใส่ เห็นเฮาอยู่บ่ไหม เห็นอยู่บ่
เป็น เป็นจังสี่เลย เห็นอยู่เห็นอยู่ ทำไมครับ
นี่เป็นแบบนี้แหมบักยางเฮา
ได้หาหน่วยด้วยค่ะ
ยับเอาสิ
เอาเลือกหน่วยนี่เด้อหน่วยใหญ่ๆเลย
นี่บักยางเฮา
ดีใจได้แค่หาหน่วยไหม
มามาลองซิมเบิ่งไหมสิเฮาสิบีอันนี้ออกซะก่อน
ดีจังได้ เราคุยอะไรจังได้ต่อ
นี่เด้อเฮาสิบีอันก้นมันออก นี่ยางมันออกเห็นบ่
แม่อิ๋มมีเล็บไหมแม่บ่มี
นี่ดีสิอันนั้นนี่บ่เบิ่งพี่ให้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแต่อย่าง
ก็กับบีให้มันบ่ถูกอย่างจ้ะเนาะ สิว่าบักยางมันยางมันหลาย
แม่แม่อิ๋มก็เอาเล็บ
รสชาติมันสิสมๆหวานๆ
เอ๊ะเป็นตาแซ่บอยู่เด้
นี่เนื้อมัน
แม่เนื้อมันสมๆเด้อ
สมๆหวานๆนี่อ้าว ยังจับจับจังสิยังมาเปื่อนมือ
สิบ่โอ้ยกูจะไม่
อืม นี่
โอ้ยไม่มีนี่แม่
ปาดออก อืมแบบต้ม
เดี๋ยวห้ามทำหน้าเปรี้ยวใช่ไหม
อื ม เอาสมอ อืม
ไม่สมไม่สม
อืม
เออ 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 เออ
อืมงับต้ม ห่วยไม่มี อ้าย แบบส้ม
สมคักสมแน่สมแน่สมพ่อ
นี่ทั้งนี้ห้าก็มีเด้ นี่ ไง
เอาหน่วยบ่สูงบ่แม่นบ่
สุกแล้วสั่นสุกสุกดิบดิบ นี่ทางนี้เขาก็มีหน่อยหน่อยนี่เห็นบ่
นั่นเด้สุอยู่
นี่หน่อยหน่อยหน่อยหนึ่ง ใช่ไหมเนี่ยหาเห็นอีกอยู่บ่ มันเม่นหน่วยมันอยู่ไปมัน นี่หน่อยหนึง เห็นบ่ นี่ ใส่ถุงเขา
สมคักสมแน่สมแน่สมพ่อ
โอ้ยนี่เดี๋ยวไหมหน่วยหนึ่งมันถ้าเขาก็บ่เห็น นี่นี่
เข้าตาบอดแล้วไม่เห็นเข้าต่อไป เออ เข้าตา
ทางนี้มีบ่ ต้นต้นนี้มันเก่าต้นเก่ามันอาจจะบ่มี มันแห้ง
เข้าไป
อู้ต้นนี้แห้งสูงปุ่นมันอยู่สูงสูงปุ่นไหม
ใช่ ก็เห็นนี่แหละ
จับกล่อง ปูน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 อยู่สูงสูงปุ่น
นี่ สูงคักด้วยไม่เห็น
ว่าได้แล้วมันสูงโพด ไม้โยนบักสะแบงมันก็ดู เว้ยก็โยนต่ำแถไหมไหม
ยอดออกแสบงมันบ่
อืม
มันหนักโพด
บ่แม่นเบิ่งแม่อิ่มสิโยน
จ้าจ้าจังสิบ่
มานี่
มันหนัก ทำไมท่า
เออไม้ถือเด้อ
หมุนต้นบักสะแบงไป
นี่นี่ลูกสะแบงเพราะมันบักสะแบงลูกสะแบงลูกสะแบงดอกสะแบงลูกสะแบงเออเอา
อิหยังกันเนี่ย
เบิ่งเด้อ หนึ่งสอง
ไม่อิ่ม
มันก็ต้องโยนก้นมันขึ้น เห็นอยู่ป่ะ
มันไม่ค่อย perfect เลย คือสวยแถมมีแต่หัวใจด้วยนี่ไม่
เออแม่นเป็นรูปหัวใจ
มันคือเป็นรูปหัวใจได้เองอะ
คืออันคือพวกกล้วยไม้พวกหยังมันก็เกิดอยู่น้ำต้นไม้อยู่ในนานี่อยู่นาอยู่ป่า เห็นบ่
ทายหน่วยดิมาหลายหน่วย
นี่หน่วยนี่คือใหญ่ทำไม หน่วยดิบหน่วยดิบเขาก็เก็บอยู่เด้เก็บเอาไปใส่
อย่าว่าหน่วยนี่ใหญ่กว่านี่
ใช่
นั่นดิ
โอ้มันอยู่เทิงพุ่น ก็เอาหน่วยดิบมันไปอันแช่เกลือนั่นนะไปปาดแช่เกลือ
แซ่บบ่
กระจำเจียว
แซ่บบ่
กระทาซิมเบิ่งแล้วเนาะ หน่วยสูงไหมไหมหน่วยใหญ่ไหมใหญ่ไหมอยู่ใส่ขออยู่เทิงพุ่น มันอยู่เทิงพุ่น
แม่นมันอยู่ ไป
จะหาหน่วยสิไหม
หกหน่วยเจ็ดหน่วยแล้ว
หน่วย
ก็ตอนนั้นได้หาหน่วยละกับเพิ่มอีกสองหน่วยนี่ ไป เข้าเลยไป แล้วก็ลัดเขาทั้งที่แบบ
แม่นเมื่อออกทางเก่า
หิวที่แต่ว่า
นี่ยาสวรรณา
ให้ป้ามาตัดหญ้าตรงนี้อุดมสมบูรณ์ดี
<laughs> ได้หาหน่วย
หกหน่วยเจ็ดหน่วย
ทางนี้ก็มีแต่หน่วยดิบแล้วนี่เลยมีหน่วยสุกอยู่ตาหน่วยหนึง
ค่ะ ไม่เห็นมีเลย
นี่เขาในป่าเขาก็ต้องตาดีได้ไหม
ถ้าสันเท่ากับอดตายสิ ไป
สำเร็จหนึ่งหน่วย
ป่าหญ้าน้อย ตั้งชื่อให้ว่าป่าหญ้าน้อย
นี่หาหกหน่วย หน่วยดิบสองหน่วยมันถึงสองสามหน่วยหน่วยหน่อย
มา ลำบากแท้ๆเลย
มามา
กินกระส้มสม
พุ่นอยู่หมองปลายหน้าพุ่นจังมี เขาเจ้ามีไม้สาวตั้งไว้พร้อม ก็เลยได้กินย้อนต้นนั่นล่ะ
ไปไปเก็บไม่เอ็มขี้ข้าล่ะไปเก็บเอง
บ่จะสิขี้คร้านอีหยัง
อันนี้กินได้บ่ดิ
เพราะนั้นเป็นยางไหม
มันคือบ่เหนียว
ฝุ่นตาสวยพุ่น
ขี้ขานเท่าขี้ขานเท่าค่อยเบิ่งอยู่ ทุกคนคะเราขี้ข้านนะคะ
เขาบ่เห็น
โยนมาว่างเลย
แต่กี้มันเฟื่อยมาอยู่ต้นมั่งผีโอ้ยยังต้นมั่งผีมีอยู่พอ
หลายทั้งหนทั้ง ขึ้น
พ่นปาดบักหลายนึงเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่พุ่น
อีหลี
ปาดละให้ข่อยเข้าป่าป่ายางจนเมียนหัว
เรื่องนี้แต่ยังว่า
ผู้เสี่ยวซ่านเฮากำลังสิเป็นท่าซ่านแล้วเด้อบาดนี้ปาดพ่อใหญ่แขกเจ้าคือปีนได้
ถ้าแขกเป็นท่าซ่าแล้ว
<laughs>
ช่วยแล้ววันที่เนี่ย สิลงตรงได้เลย
สิลงจังได้ไหมวะ ปาด
โอ้ยตะห้อยตลอด แต่
มันมากินบักยางนะ
เสียงตดเด้อเมื่อกี้ค่ะ
นี่สมมติแต่ว่า ไปได้บ่
ปาดขึ้นเป็นท่าซ่าแล้วเด้อค่ะ แล้วแขนจะตกลงมาด้วยทำไมบาดเจ็บ
โอ้ยมันอยู่ทางเทิง เจ๊เจีย
ตะแขนที่ลงมาจากใต้ ปาด ตะแขนเป็นอันน่ะ ทาซาน อยู่ใส่หรอคือเป็น
น้ำตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวงานใหม่สิตกลงมาด้วยค่ะ ระวังระวัง
นี่ความสูง
แม่อิม
ของข้อคน
ใช่อะตา
โอ้ยร้อนหรือไหม
อันนี้โลนเอาไหม
ใช่
นี่แถวเงามันน่ะ เราเก็บใส่ถุงแล้วดาตา
อืม ถุงเอาหลดแล้วมันจงบ่ หอม หน่วยบ่ใหญ่
ตาเป็นซูเปอร์ฮีโร่
อยู่นี่
คือกีฬาใช่ไหมจี
มาไม่ลงมาไม่ตา จะอ้อมไปยังครับผม
ซองมือโกนขึ้นคือตะบางอยู่เนาะ อย่างอยู่โกนอยู่เด้อนี่
เอียง
เกี่ยง
บาง มันแบบว่ามันขุดหูอยู่มันติ
อืม เกี่ยงคือยังจะไปอยู่
เราลงมาแล้วเด้อเดี๋ยวไผสิถามว่าเราลงมาแล้วบ่
เอามาหักเอาไหม
ใช่
นี่
ป้าตาได้บักหลายนึงก็สมพ่อยายว่าให้อัตตาพาไป บ่ถึงไหมบ่ถึง
บ่ เฮ็ดอัน ตะขอคอลงไป
ครูเชี่ยวชาญปีนต้นไม้
ไม่ดิ
บอกว่าเถอะ ปีนปีนได้แค่กิ่งไม้ ว่าว่าแต่
โอ้มีอันนี้พร้อม มีเอาหอยพร้อม
โอ้ยหมดข่อยตา เตรียมข้อเลย
มาตามมามามา
แม่ว่างลงตัวมือให้ตาบานตัวมือให้ตา เอ้
เอาหมดออกให้ตานี่ทุกข้อนี่ ไปไป
โอเค